โอ้ยไม่ได้กินอีกโอ้ย so heiß
ร้อนมันร้อนร้อนมากร้อน
Yeah yeah
มาก
Muss warten, muss warten, muss warten.
ร้อนมาก
ร้อนมาก
โอเค ja
แล้วเดี๋ยวได้ได้ฟันคืน
โอเค ja gut
ฟันนี่เท่าไหร่ zwei Euro ใช่ไหมฟัน wie viel เท่าไหร่ Euro
Hä?
พี่นี้แก้วเท่าไหร่
Zahlen kein Pfand.
ใครฟัน
อ่ะโซไซคันฟันอ่า
Es kostet eigentlich alles sechs, sechs Dinger, sechs Mal, das sind fast
อ่าอ่า
แก้วเท่าไหร่
36 Euro. Ich habe nur 30 bezahlt. Plus Pfand wären wir weit drüber gewesen.
อะไรนะ
Kenne ich.
ฮะ
สี่ห้าสิบเหรอ น้ำทิพย์
อ่า อันเนี้ยจ่ายจ่ายไปสามสิบออย เนี่ย หมดเนี่ยจ่ายไปสามสิบออย ความจริงแก้วละหกออย
เออไม่เป็นไรไปนั่นแหละ นั่นแหละ โอเคเลย
เออไม่มันเขียนสี่ห้าสิบเห็นปะ
ใช่
สี่หนึ่งสี่แปดสี่สามสองสี่สิบหกสี่
ใช่แต่รวมฟันด้วยอีกสองออยไง
รวมฟันด้วยใช่ไหม
อืม แต่แต่อันนี้ไม่ได้จ่ายค่าฟัน
อ๋อสี่หกก็ยี่สิบสี่เด
อืม
ยี่สิบสี่แล้วก็อีกห้าสิบก็พอดีอะสามสิบประมาณ
เนี่ยสามสิบ
อืม
เอ้า มีสายอะไรเยอะแยะ เป็นหนูหนู แค่กระเป๋าพี่เนี่ยหนูก็ กระเป๋าอีกสายอีกโอ้ฮะวันนี้มาทำอะไร
เออมาอ่าเขาเรียกว่า ฮะ
เอาจับยอดเอาเอามาให้ละออด้วย
ให้โซดา
Küste. Gab's das?
ร้อนไหมอ่ะ
Guck, ist zu heiß?
โอเค โอเค
Ist okay?
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจุดไฟ
Warm.
Gibt warme Hände.
เขาจุดไฟดู เอาแก้วนู้นเดี๋ยว
Was bist du denn? Was?
ขอมิ
Hen?
โอ้โอ้เดี๋ยว
เออระวังพ่อนะ
พี่
Gut?
น้ำทิพย์ล่ะ น้ำทิพย์ล่ะ
อ๋อ
Geht?
ตังก็ทำทำไงคลิปพี่อ่ะ อ่า น้ำทิพย์ถือ
โอ้ my god พี่ก็ใช้อะไรล่ะอะ
เออนอกนิกนอกนิก
น้ำทิพย์น้ำทิพย์นอกนิกอะมา
ไอ้แคบ
มาหน่อย
ไม่ไม่
อัง
มาหน่อยกันนะ
ร้อนแล้วได้แล้ว
อะมาหน่อยกันหน่อย
ชนแก้ว
ไก มาชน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 หน่อยชนหน่อยชนหน่อย
แก้ว
เออเนี่ย
Nennen zum Wohl.
สมบูรณ์โชคดี
Jockey, Jockey heißt es.
โชคดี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 
Jockey ist bei uns Schokolade.
ย่าโอเค
Jockey ist Schokolade.
โอเคเออ
กะลาเดี๋ยวยาอร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย
Aloe.
ยะ
อร่อย อร่อย
พูดไทยได้เนี่ย
อืม
Jockey.
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
มาหาพี่หน่อย มาหาพี่หน่อย ไหนนะน้ำทิพย์อยู่ตรงไหนนี่ โอเค
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
อ่าโชคดี
สวัส สวัสดีครับ โชคดี ครับผม โชคดีครับ โชคดีครับ โอเค
โชคดี
อย่านะ
Vergaß ich,
โชคดี โชคดี
vergaß ich,
โชคดี เออโอเค
vergaß ich zu erwähnen, dass ich nicht so fotogen bin.
เออ อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
Welcome
Welcome Welcome to Deu nach Deutschland zurück nach Deutschland โอเค
ร้อนมากเลย แค่อะไรเอออะไรเขาเรียกอะไรไวน์
เป่า เอาผ้า
อ่ะ
ร้อน
เป่า
อ่ะฮะ
อันนี้ไวน์เรามาดื่มไวน์กันนะคะ
เรามาดื่มไวน์
ดื่มไวน์ร้อน
ไวน์อุ่นๆไวน์ร้อนๆอ่ะสุมหัวกันอ่ะ
สารไม่ได้ก็เป่า
ต้อนรับกับเยอรมนี
ไวน์ร้อนค่ะไวน์ร้อน
ตอนรับกลับเยอรมัน
ต้อน ต้อนรับกับเยอรมันนะ
ไปอยู่ไปอยู่เมืองไทยนาน
เอออยู่อยู่อยู่เมืองไทยนานนะอ่าโอเคได้เลยได้เลย
ร้อนมาก
อืม
อร่อยไหม
อร่อย ฉลาดนะเนี่ยเอาผ้าพันคอ
อ่า
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมผ้าพันคอ
มันมันได้แล้วจับได้แล้ว
อ่ะจับได้แล้วเหรออ่ะโอเค สวบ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 อ่ะ
พ่อนี่เขาก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืม อ่ะอ่ะ
ไม่ธรรมดา
ถ้างั้นก็ปิด ปิดให้ปิดให้พี่หน่อยดีไหม
เออ ฮะ ปิดดิ
ปิด ปิดดิ
ปิดอะไร
ปิดไม่ได้อะปิด ปิดที่เออ
โอ้เดี๋ยวแบต
อ่ะอ่ะโอเค